ทำไมนาฬิกาของสวิสถึงดีที่หนึ่ง อยากได้นาฬิกาดีๆ แต่ทำไม ราคาสูงซะเหลือเกิน แน่นอนสิคะ นาฬิกาที่มีคุณภาพดี เรื่องราคาก็ต้องตามมาอยู่แล้ว แต่ถ้าจะให้พูดถึงนาฬิกา ทุกคนก็จะต้องนึกถึงสวิตเซอร์แลนด์เป็นที่แรก เพราะที่นี่เป็นแหล่งผลิตนาฬิกาคุณภาพ ด้วยเครื่องหมายจาก Swiss Made สำหรับ Swiss Made ถือเป็นเครื่องการันตีคุณภาพที่ออกแบบโดยรัฐบาลของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เท่านั้น กว่าจะได้เครื่องหมายนี้มา ไม่ใช่เรื่องง่าย นาฬิกาของที่นี่จึงพิถีพิถันทุกขั้นตอน โดยสุดยอดช่างฝีมือ ความเชี่ยวชาญระดับ craftsmanship โดยเฉพาะชิ้นส่วนประกอบขนาดเล็กไปจนถึงเล็กมาก ๆ แบบนี้ แต่ก็ยังคงความทนทานต่อสภาพภูมิอากาศ อย่างแบรนด์ชื่อดังที่ได้รับเครื่องหมายการการันตีจาก Swiss Made อาทิ Patek Philippe Rolex Longines Omega Cartier TAG Heuer EP หน้าเราจะมาบอกเล่าเรื่องราวว่าทำไมคนสวิสถึงใส่นาฬิกากันเยอะขนาดนี้ กดติดตามไว้ได้เลย